ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระราชวังบักกิงแฮม ทรงพระดำเนินไปยังห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุขประเทศต่างๆ เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลาเสด็จออกณห้องโถง เดอะพิกเจอร์แกลเลอรี่และเสด็จพระราชดำเนินถึงห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลา หลังจากงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที